ในเรื่องเหตุที่ทำให้ทุคติปรากฏก็คือเหตุที่นำพาให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือไปเกิดเป็นเปรตวิสัยหรือไปเกิดเป็นอสุรกายต่างๆในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ซึ่งเป็นภพภูมิที่ทุกข์ทรมานพระพุทธองค์ท่านได้ตรัสกับท่านจุนทะว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้ผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจากความเป็นมนุษย์แล้วตกลงไปทุคติคืออบายทุคติวินิบาตนรกนั้นก็คือความไม่สะอาดทางกายมีอยู่สามประการด้วยกันความไม่สะอาดทางวาจามีสี่ประการด้วยกันและก็ความไม่สะอาดทางใจมีสามประการในเรื่องของความไม่สะอาดทางกายสามประการนั้นก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองหรือฆ่ามนุษย์ด้วยกันเป็นผู้ที่หยาบช้าคือมีฝ่ามือที่เปื้อนด้วยโลหิตวันๆมีแต่การฆ่าและการทุบตีการทำร้ายผู้อื่นไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิตอันเนี้ยเป็นเหตุปัจจัยไปสู่ทุคติสองก็เป็นผู้ที่มีปกติถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้คือชอบขโมยของเขาชอบลักของเขาเอาวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นที่ไม่ได้บอกเขาไม่ว่าอุปกรณ์แห่งทรัพย์เหล่านั้นจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าก็ตามเป็นผู้ที่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แบบเนี้ยด้วยอาการขโมยเหตุปัจจัยนี้ก็นำพาไปสู่ทุคติได้และสามเป็นผู้ที่มีปกติประพฤติผิดในกามคือเป็นผู้ที่ประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาคือผู้หญิงที่ยังอยู่ในการดูแลของพ่อแม่ หรือพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอยู่ยังอยู่ในการดูแลของญาติพี่น้องเขาหรืออันทำรักษาเป็นหญิงที่มีสามีหญิงอยู่ในสินไหมโดยที่สุดแม้หญิงที่เขามั่นเอาไว้แล้วคือแม้ด้วยการคล้องพวงมาลัยก็ไม่ควรที่จะไปประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามก็ไม่ควรที่จะไปแย่งของคนอื่นหรือไปแย่งสามีแย่งภรรยาแย่งคู่มั่นของคนอื่นการกระทำแบบนี้นำพาไปสู่ทุคติได้นี่คือความไม่สะอาดทางกายส่วนความไม่สะอาดทางวาจามีสี่ประการที่เป็นเหตุปัจจัยนำพาไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกได้ก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่มีปกติกล่าวเท็จคือเป็นคนที่ชอบพูดโกหกไม่ว่าจะไปสู่สภาไปสู่บริษัทก็ดี หรือไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดีไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดีหรือไปสู่ท่ามกลางราชสกุลคือไปอยู่ในกลุ่มใดก็ตามหรือเขานำไปเป็นพยานแล้วก็สอบถามว่าท่านรู้อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้นแต่เมื่อเขาถามไม่รู้ก็ไปบอกว่ารู้เมื่อรู้ก็ไปบอกว่าไม่รู้เมื่อไม่เห็นก็ไปบอกว่าเห็น หรือเห็นก็บอกว่าไม่เห็นเหตุเพราะตนเองเหตุเพราะผู้อื่นหรือเหตุเพราะเห็นแก่อามิตรคือเห็นแก่สิ่งของแล้วก็เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่การพูดเท็จหรือการพูดโกหกแบบนี้เป็นเหตุปัจจัยให้ไปสู่ทุคติได้หรือประการที่สองเป็นผู้ที่มีวาจาส่อเสียดคือชอบพูดยุยงให้คนแตกกันอย่างเช่นฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้เพื่อที่จะทำลายฝ่ายโน้นเป็นผู้ที่ชอบทำคนที่สามัคคีกันให้เขาแตกแยกกันหรือทำคนที่เขาแตกแยกกันแล้วให้เขาแตกกันยิ่งขึ้นไปพูดยั่วยุให้เขาแตกกันหรือเป็นคนที่พอใจยินดีในการแตกกันเป็นพวกอันนี้จะนำพาไปสู่ทุคติหรือสามเป็นผู้ที่มีวาจาหยาบคายเป็นวาจาที่หยาบคายกล้าแข็งแสบเผ็ดต่อผู้อื่นพูดกระทบกระเทียบผู้อื่นหรือแวดล้อมอยู่ด้วยความโกรธไม่เป็นไปเพื่อสมาธิเป็นผู้ที่ชอบพูดจากระทบกระเทียบให้ผู้อื่นเสียใจอยู่แบบนี้ก็เป็นเหตุให้ไปสู่ทุคติเช่นกันหรือสี่เป็นผู้ที่มีวาจาเพ้อเจ้อชอบพูดจาเหลวไหลเป็นผู้ที่กล่าวไม่ถูกกาลไม่รู้จักกาลเทศะไม่กล่าวตามความจริงไม่กล่าวอิงอรรถะไม่อิงธรรมไม่อิงวินัยเป็นผู้ที่กล่าววาจาแล้วไม่มีที่ตั้งคือไม่มีหลักฐานอ้างอิงพูดไปแล้วก็ไม่ถูกกาลเทศะพูดไม่มีจุดจบไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์คือเป็นคำพูดที่ไร้ประโยชน์อันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยนำพาไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกเป็นวาจาไม่สะอาดส่วนความไม่สะอาดทางใจสามประการก็เป็นเหตุปัจจัยให้ไปสู่ทุคติเช่นกันก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่มากด้วยอภิชฌาคือเป็นผู้ที่มีความโลภเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นเป็นผู้ที่อยากจะได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเราอยากได้มาเป็นของตัวเองแบบนี้ก็จะทำให้จิตใจไปสู่ทุคติได้หรือประการที่สองเป็นผู้ที่มีจิตพยาบาทคือมีความดำริมีความคิดในใจที่เป็นไปในทางประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายหรือบุคคลทั้งหลายจงเดือดร้อนจงแตกทำลายจงขาดสูญจงพินาศอย่าได้มีอยู่คือเป็นคนที่ในจิตใจมีแต่โทสะมีแต่ความทุกข์ร้อนอยากจะให้คนอื่นเนี่ยเสียหายอยากจะให้คนอื่นชิบหายเป็นผู้ที่ชอบคิดสาปแช่งผู้อื่นคิดไปในทางประทุษร้ายแบบนี้ก็จะนำพาไปสู่ทุคติได้หรือประการที่สามเป็นผู้ที่มีความเห็นผิดคือเป็นคนที่มีทัศนวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลยันที่บูชาแล้วไม่มีผลการบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผลหรือผลวิบากกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มีคือคิดว่าการที่เราทำความดีทำความชั่วนั้นไม่มีผลหรือคิดว่าโลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มีมารดาบิดาไม่มีโอปปาติกะสัตว์ไม่มีหรือคิดว่าสมณพราหมณ์ผู้ที่ดำเนินไปโดยชอบปฏิบัติโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ตามก็ไม่มีคือไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นเมื่อไม่เชื่อก็เป็นผู้ที่เชื่อตามทิฏฐิของตัวเองเป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิไปในทางที่ไม่ถูกต้องแบบนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกเช่นเดียวกันนี่คือการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจที่ไม่สะอาดเป็นไปเพื่อทุคติภูมิหรือเป็นไปเพื่อบายทุคติวินิบาตนรกไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์และนอกจากทำเองแล้วบางคนก็อาจจะไปชักชวนให้ผู้อื่นทำหรือไปยินดีเมื่อเห็นเขาทำหรืออาจจะไปสรรเสริญผู้กระทำการทำเองชักชวนยินดีและสรรเสริญเขาก็จะได้รับวิบากกรรมคือเป็นไปเพื่อทุคติภูมิอบายวินิบาตนรกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกระทำเองอย่าไปชักชวนอย่าไปยินดีหรืออย่าไปสรรเสริญผู้ที่กระทำทางกายทางวาจาทางใจไม่สะอาดเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่กรรมบทสิบแต่จะเป็นกรรมบทสี่สิบก็คือทำเองด้วยสิบชักชวนผู้อื่นให้กระทำอีกสิบยินดีเมื่อเห็นเขากระทำสิบและก็สรรเสริญผู้กระทำอีกสิบด้วยทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อบายทุคติวินิบาตนรกนำไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเสีย